สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กับ น้องกระต่ายใน ฉาก โรงหนังกันอีกครั้ง โรงหนังสยองมา เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูนะครับว่าเราจะเก็บสีได้เหมือนเดิมหรือเปล่า นะ วันนี้เราจะมาเล่นน้องกระต่ายกันนะครับผมเล่นซ้ำๆเผื่อว่ามันจะเก่งขึ้นบ้างนะครับผม เอาเป็นว่าเรา มาดูกันดีกว่าว่า เครื่องไหนนะเขาซ่อมกันอยู่เครื่องไหนนะ นี่ขนาดเคยเล่นมาแล้วยังหลงทางเลยครับ ไม่เอานี่ก็ทางตัน นี่มีเสียงเครื่องมาเฮ้ย โอ้ยเครื่องนู้นครับเครื่องนู้นเครื่องนู้น เอ๊ะทำไมระเบิดรัวๆขนาดนี้ ใช่หรือเปล่าเนี่ยหรือว่าระเบิดหลอก ระเบิดปลอมหรือเปล่า เฮ้ย นั่นคืออะไรอะครับผมระเบิดปลอมเหรอ ทำไมไม่ไประเบิดตรงเครื่องไประเบิด ที่อื่นนะ นี่ครับได้ยินเสียงเครื่องแล้วได้ยินเสียงเครื่องแล้ว ได้ยินเสียงเครื่องแล้วมันเก่งจริงเลยมันเก่งจริงเลยมันเก่งจริงเลย โอ้ยมีการ ส่องไฟครับผมมีการส่องไฟ อันตรายเหลือเกิน อันตรายแบบนี้ต้องโดนแขวนนะครับ โอเคแขวนตรงนี้เลย โอ้โห อยู่ใกล้ขนาดนี้ ไม่เอาไม่เอา เชี่ยเขาหนีไปแล้วครับเขาหนีไปแล้ว เขาหนีไปแล้วเขาหนีไปแล้ว กลับมา กลับมาครับคุณหัดจุก โอเค กลับมาก่อนครับอย่าเพิ่งไปไหนเฮ้ยเขาซ่อมเสร็จกันแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยอย่าไม่เอาไม่เอาเฮ้ย มีการเล่นไฟฉายเกิดขึ้น ใครเล่นไฟฉาย มันน่านัก โอ้โหโหนจริง โดนก่อนเลยหนึ่งดอก อย่าเพิ่งไปไหนครับอย่าเพิ่งไปไหน เฮ้ยไม่โดนได้ไง ไม่โดนได้ยังไงอ่ะไม่โดนได้ยังไงไม่โดนได้ยังไง โอ้โห ไม่หัดจุกแล้วมั้งครับแบบนี้ เฮ้ยจุกโหดไปแล้วนะ ฟันไม่โดนเลยอ่ะทำอะไรกันเนี่ย โอ้ย มีการไฟฉายแล้วอ่ะ จุกจนซ่อมไป2เครื่องแล้วครับ มีใครหลบอยู่ตรงนี้ โหทีมนี้เขาโหดกันมากเลยอ่ะ โอ้ย อุตส่าห์ง้างแล้วไม่ยอมปา นี่แน่โดนปาซะ อย่าเล่นไม้เอ้ย โอ้โห มีการส่องไฟกันอีกแล้วครับ มีการส่องไฟมีการส่องไฟ ใครส่องไฟใครส่องไฟไม่เอาไม่เอาไม่มองไม่มองไม่เอาไม่มองไม่มองไม่มอง เฮ้ยไม่มองไม่มองไม่มอง แขวนก่อนเลยแขวนก่อนเลย สุดยอดครับผม เฮ้ยเขาหายไปไหนกันแล้วอ่ะไม่มาช่วยเหรอ นี่ไงอยู่แถวนี้จริงด้วย มาช่วยแล้วครับเอาไม่ใช่มาช่วยนี่นะซ่อมพลาดเหรอ เฮ้ย กำลังจะเปิดประตูตู้เลยหายไปไหนเนี่ย โอ้โห มาช่วยแล้วครับ โหจริงคุณหัดจุก คุณไม่น่าจะหัดจุกนะอย่างนี้ โอ้ย โอ้ย สุดยอดมากเลยมือสั่นเลย แต่ละคนโหดกันมากๆ และตอนนี้เขาเหลือกัน2เครื่องครับผม เราต้องพังเครื่องกันบ้างนะ ฝั่งนู้นมีคนครับฝั่งนู้นมีคน เฮ้ยเดินติด ขอ ขวานก่อน โอเค ไปซ่อมไปอยู่ไหนครับ เฮ้ยเครื่องนี้ครับเครื่องนี้ครับ อย่าเพิ่งซ่อมเสร็จ เฮ้ยเขาหนีกันไปแล้วอ่ะทำไมเขารู้ได้ไงว่าเรากำลังจะมา อ้อมกลับไปเครื่องถึงซ่อมแล้วเนาะ นี่ไง อุ้ยรู้ครับผมทำเหมือนรู้ดี มีการอ้อมไปอ้อมมา เฮ้ยไปโดนโธ่ อาจจะดักซะหน่อย โอ้โหอยู่กันเต็มเลยอ่ะ พังก่อนครับพังก่อนครับอย่าเพิ่งซ่อมเสร็จอย่าเพิ่งซ่อมเสร็จใจเย็น โอ้โหไปทางนู้นครับ โอ้ยหนีไปไกลมากเลยอ่ะ มีทางอ้อมให้ไปไหมเนี่ยออกมาทางนี้หรือเปล่า ไม่ออกครับกลับไปทางเดิมเหรอ หรือว่าไงไปทางนู้นครับ ใช่ไหม เฮ้ยหาย เออ ทำไมเหมือนได้ยินเสียงแต่ไม่มี หาไม่เจอ เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเขาซ่อมเสร็จกันแล้วครับ แย่จังเลยอ่ะ เหลืออีก3เครื่องเท่านั้น นี่ไม่โดนได้ไงอ่ะโอ้ย ทำไมเขาวิ่งเร็วกันจังเลยอ่ะ โถ่ นึกว่าอยู่ในตู้ นี่อยู่ในตู้จริงด้วยครับผม เราแค่เลือกผิดตู้นิดเดียวเท่านั้นเอง ขึ้นไปก่อนนะครับคุณม่อนเฮ้ย นี่มานอนมานอนไม่เอาไม่เอา เฮ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะโถ่เอ้ย เฮ้ยคุณหัดจุกนี่หายแล้ว นี่ครับผม กำมาเลยชึบไม่เอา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 ลงข้างล่างเลยไปลงข้างล่างเลย ลาก่อนครับคุณหัดจุก นี่ คนที่เหลืออยู่ไหนครับ เฮ้ยอยู่นี่ ว่าแล้วว่าแล้วว่าอยู่นี่ ลงมาช่วยเราหรือเปล่านะนี่ครับเลือดลงมาแล้ว เฮ้ยไม่โดนไม่โดน เฮ้ยเก็บหมดเก็บหมดแต่ว่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าเพิ่ง ไม่โดนไม่โดน นี่ครับโดนโดน เดี๋ยวก่อนใจเย็นอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป กลับมาเล่นก่อนเฮ้ยทางนี้ไม่มีทางไปครับผม อ๋อฝั่งนู้นฝั่งนู้น ใจเย็นนะใจเย็นนะ นี่มาตรงนี้กันก่อน เฮ้ยเขารักษากันหมดแล้วครับ เข้ามาช่วยกันแน่ๆเลยอะแต่ว่า เขารักษากันอยู่เนี่ย เฮ้ยไม่โดน คุณหัดจุกนี่ คุณจะจุกโหดไปนะหัดจุกได้ยังไง ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยไม่โดนไม่โดน โถ่เอ้ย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  มีการช่วยกันแล้วครับ ออกกันแล้วเหรอใจเย็นสิ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ยเขาอยู่ประตูนู้น เราไปผิดประตู ไม่ได้นะ เขาจะออกกันแล้วเหรอ เขาออกกันแล้วครับจะออกกันแล้วไม่ได้อย่าพึ่ง เอ๊ะเขายังไม่ออกครับแต่ว่าเขาอยู่ไหน เขาอยู่ไหน เขาอยู่นี่ครับเขาอยู่นี่ เขาจู ใส่จุกให้เพื่อนไปเปิดประตูแน่เลยครับ ประตูนี้ครับประตูนี้เปิดแล้ว ไม่โดนไม่โดน ออกไปหนึ่งแล้วครับแย่จริง แย่จริงๆ คนอื่นอยู่ไหนกันน่ะ ไม่เอาไม่เอาใจเย็นนะ โอ้ย เชื่อแสบตา โอ้ยออกกันแล้วครับผม จับใครไม่ได้อีกแล้วอ่ะ โอ้ยทีมนี้เขาโหดกันมากเลยอะสู้ไม่ไหว ขอให้สนุกกับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย